สวัสดีครับ สวัสดีตอนเย็นครับมาอัปเดตหน้างานตอนเย็นให้ดูหน่อยครับพี่น้อง กับการลอกนาครับ มาพบกับทีมงานสายยนต์ดินซิ่งครับผม นี่ ว่าลอกนา ลอกนาไม่ว่าลอก ดินไม่ว่าลอกหินครับเราต้องกองหน้าดินไว้เหมือนเดิมครับนี่พี่น้อง โอ้ดินอย่างสวยเลยพี่น้อง อันนี้เราเอาดินไปถมงานเหมาครับ1 ไร่ครับ ตรงนี้ไม่มีหินเลย เอาแต่ฟางข้าวไว้เหมือนเดิมพี่น้อง ข้าวก็จะได้สวยๆเร็วๆ เพราะดินด้านล่างมันไม่มีปุ๋ยไม่มีอะไรนะครับเนี่ย วิ่งด้วยกันกับ JO 5D 40 Turbo พ่อกลับบ้านแล้วแปลวัวเข้าคอกครับ อันนี้เราก็วิ่งไปเทอัดไปเลยครับอัดกองเลย ดินอย่างสวยเลยอ่ะ หน้าดินแบบนี้เอาไปปลูกผักน่าจะสวยงามครับมีทั้งตอข้าว มีทั้งฟางพี่น้องส่วนผสมกันเลยนี่ ดินดำดีมาก เพราะว่า ต้นฝนต้นหนาว ชาวบ้านก็จะปลูกผักครับพี่น้อง ได้ขายดีนะครับนี่ ดินสต็อกไว้ที่บ้านจนหมดนะพี่น้อง บ้านเรารถ2รถ6ล้อพี่น้องเอาไปปลูกผัก ทำกินปลูก พอได้อยู่ได้กินครับพี่น้องพี่น้องภาคอีสานเรา จะปลูกผักกินเองพี่น้อง ผักสวนครัว ผู้เฒ่าผู้แก่ก็จะชอบปลูกผัก นี่ เปิดหน้าดินออกพี่น้องกองไว้เหมือนเดิมแล้วก็เอารถไถนะครับมาแต่งครับ แต่งให้เรียบเหมือนเดิมไม่ทำนาได้ ดินดำดีมาก แคท E120B ครับ เข้ามาในวัดแล้วพี่น้อง ว่าถมในวัดครับ 1 ไร่ครับ ถมในวัด 1 ไร่ ค่ำแล้วครับพี่น้อง เที่ยวนี้ก็น่าจะพอแล้วครับ หยุดทำงานแล้ววันนี้ เพราะว่าในวัดพี่น้อง นี่ก็ 5 โมงครึ่งแล้วพี่น้อง ค่ำแล้ว ลืมดูนาฬิกา 5 โมงครึ่งแล้วตอนนี้ เร็วมากครับ ค่ำเร็วมาก หน้าหนาว ได้ครึ่งแล้วพี่น้อง ได้ครึ่งแล้ว นี่เป็นวัดป่านะครับ วัดป่า จะทำเมรุพี่น้อง สายวัดป่านะครับเนี่ย กฐินผ้าป่ามาจากกรุงเทพฯ ภาคกลางครับ เยอะครับวัดนี้ ว่าลูกศิษย์ลูกหาอยู่ห่างไกลครับเยอะ วัดนี้เราก็มาทำทุกปีครับ สร้างทุกปี นี่น่าจะติดกระบะหรือเปล่าเนี่ยพี่น้อง หนักเลย ดินเปียกครับ ดินเปียก คลิปนี้เอาสั้นๆ ก็แล้วกันครับพี่น้อง